อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันบ่อยเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้กับแฟนๆเมกาบางนา เพราะว่าเจี๊ยบก็เป็นหนึ่งในแฟนของเมกาบางนาค่ะ มาทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหลาย ๆ วันด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีทุกสิ่งที่เจี๊ยบต้องการค่ะ และนี่เลยนะคะ เจี๊ยบกำลังตื่นเต้นกับโปรแกรมสะสมคะแนน Mega Smile Rewards บนแอปพลิเคชัน Mega บางนาค่ะ 500 บาทต่อบิลนะคะ คุณจะได้รับ 1 คะแนนไปเลยค่ะ ซึ่งเจี๊ยบเนี่ยเสียดายแบบไม่รู้จะเสียดายยังไงแล้ว เพราะว่าเพิ่งมารู้จักค่ะ อย่างเช่นคุณมี 1 คะแนนเนี่ยก็แลกได้ หรือถ้าเกิดมี 30 คะแนนนะคะ ก็สามารถแลกเป็น e-voucher ของ Tops Big C บัตรเติมน้ำมันบัตร Starbucks และยังมีของพรีเมียมต่างๆ อีกมากมายนะคะ อัปเดตกันได้ทุกเดือน แล้ววันนี้ค่ะเจี๊ยบแอบนัดครอบครัวเจี๊ยบเนี่ยมาช้อปปิ้งกันแล้วเจี๊ยบจะเอาใบเสร็จของเขานะคะ ไปสะสมคะแนนเป็นของเจี๊ยบคนเดียวค่ะ งั้นไปเจอพวกเขากันเลยดีกว่า
กล่องสีขาวสวยดีเนาะไปจัดบ้านกันบ้านจะได้ไม่รก
โอ้โหสองคนที่ช็อปกันเพลินเลยนะ
ช่วยกันเลือกไหมลูก
เอาไหนแม่เอาไหน และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อีเกียค่ะ แล้วรู้อะไรไหมคะว่าหลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จเนี่ยเราสามารถสะสมคะแนนกับ IKEA Family ได้ และยังสามารถนำใบเสร็จเนี่ยไปสะสมคะแนนกับ Mega Smile Rewards ได้อีกด้วยค่ะ อย่างวันนี้จะมาช้อปปิ้งที่ Central ที่ Mega บางนานะคะ เจี๊ยบก็สามารถสะสมคะแนนของทาง Central ได้ด้วย และเจี๊ยบยังสามารถสะสมคะแนนกับทาง Mega Smile Rewards ได้อีก ต้องรีบไปช็อปต่อก่อน ได้ของกันเพียบเลย
ใช
แต่ว่าเราขอใบเสร็จของทุกคนได้ไหม
่
เราอยากเอาไปสะสมคะแนน Mega Smile Reward
ไม่ให้เธอหรอกเราก็ต้องสะสมของเราเหมือนกัน
ไปแอบสมัครมาแล้วเหรอเนี่ย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ สมัครสมาชิก Mega Smile Rewards กันหรือยังคะ อย่าพลาดโอกาสนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mega บางนา แล้วก็นำใบเสร็จนะคะ ที่ช็อปครบทุกๆ 500 บาท สะสมได้ 1 คะแนนค่ะ แถมยังแลกรับของรางวัลต่างๆ อีกมากมายพร้อมสิทธิประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ อย่างเช่นนำ 210 คะแนนนะคะ สามารถแลกรับลำโพงบลูทูธพกพาได้ หรือถ้าใครมีเพียงแค่ 30 คะแนนนะคะ ก็สามารถแลกรับบัตรของขวัญจากอีเกียมูลค่า 100 บาทได้ นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ ยังมีของขวัญและสิทธิประโยชน์ต่างๆ อีกมากมาย บอกเลยค่ะว่าถ้ายิ่งช่วงเทศกาลช็อปนะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะสำหรับครอบครัวนะคะก็ยิ่งคุ้มมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าในแอปพลิเคชันนะคะเขามีโปรแกรม Mega Smile Kids นะคะสำหรับคุณหนูๆอายุไม่เกิน 12 ปีค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะจะพาหลานมาสมัครให้ครบทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเขามอบ Welcome Gift Set มูลค่ากว่า 500 บาทแบบนี้ด้วยค่ะ และที่พิเศษสุดๆ และจะชอบมาก ๆ นะคะ นั่นก็คือเราสามารถนำ Point Transfer นะคะ ไปใช้ร่วมกับ PTT Blue Card ได้ อย่างเช่นเรามี 30 คะแนนของ Mega Smile Rewards นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็น 300 Blue Point แล้วก็นำไปแลกรับของรางวัลต่างๆ อีกมากมาย นี่มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มจะว่ามันว้าวสุด ๆ ไปเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมแอดไลน์ไปที่ @megabangnafficial นะคะ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ โปรโมชั่นสุดพิเศษ พร้อมอีเวนต์ต่างๆ อีกมากมายนะคะ เจี๊ยบบอกเลยค่ะว่า คุ้มสุดๆ ไปเลยค่ะ